มาค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เอฟ ซี ตื่นนอนขึ้นมานะคะ ไม่ได้แต่งหน้าล้างหน้าอะไร อย่างนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็เป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรก็สภาพตามเป็นจริงนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ออกมากินเป็นเพื่อนนางเอกค่ะ
นางเอกขอไปเกือบหมด
อืม อร่อย ห้อยอย่าง แล้วห้อยอย่าง
นางเอกของอันนี้ไปเกือบหมด
หืม มีไงพินจะมาซูนตัวนี่
เอาละสิให้นางทั้งใด
กันนั่นเดมันมีโต๊ะอย่างนี้น่ะ ไม่อยากออกกล้องมันเท่าไหร่ เบาๆเด้อกล้องเข่ามันสิห่วมโทรศัพท์ฉัน ฉันบ่บอกกับสิบ่ไปง้วมไว้เนาะไก่
อืมแซ่บ
มาค่ะกินด้วยกันค่ะ ไก่อย่างนะ
ก็ต้มน้ำปลา
งดเว้าพื้นกันเด้อเปิดคลิปอยู่นะ รู้ไหมคะ
ของ
<laughs>
เบาแบบแมบอยู่
เจ้าก็งี้ผสมกันปะ
อืม
อร่อยไหมผู้ใดเห็ด
แซ่บตัวคนเฮ็ดไหม
หืม ผีก้องก้อยดิเห็ด
อืม
ฉันย่านเจ้าบ่หนึ่งข้าวเหนียวฉันก็เลย บ่ได้เอาขัวหมูออกมาจำละ มาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะส้มตำ เค็ม ฉันรู้เลยค่ะซื้อเอาเนี่ย
ได้ เห็ดแล้วค่ะ ทำเองกับมือนะคะ
เรื่องฉันบ่ค่อยแบบว่า อีหยังก็ตามบ่ค่อย อั่น มักแบบว่าออกรสชาติหวาน ขนาดฉัน
นี่ซดน้ำวัด เมื่อเช้านี่ว่ามันสิซักตายฝนอันมันบด
อิหยังบ่ ก็บ่เห็นเป็นอิหยัง
แดดบด หนาวกันหนาว
ฉันตื่นประมาณแปดโมงเก้าโมง ขนมเส้นแต่มื้อใด
เมื่อวานก่อน มื้อที่เรา แม่นบ่วะ
แต่หลายมื้อแล้วเบิ่งทรงใช่ปะ
มื้อใดวะที่กินบ่หมดอะ
บ่ ฉันบ่ได้มาหาเจ้า หลายมื้อแล้วฉันมามื้อล่าสุดมื้อที่ว่าเราตำใส่บักหอยน่ะ มื้อบักนั้นมาน่ะ
เออ มื้อบักนั้นตำให้บักนั้นกินกับตีนไก่ล่ะ
แล้วก็มื้อที่เจ้ามีตีนไก่แล้วเจ้าโทรหาฉันแล้วฉันบ่ออกมานั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะ มื้อตีนไก่ล่ะ มื้อรุ่นมาก็ตำมาม่าให้บักนั้นกินอีก
แซ่บๆด้วยกันเลยนะคะ เอฟ ซี มากินด้วยกันนะคะ
สิไปตำขายอยู่พัทยาอยู่บักนั้นว่า แม่บ่มีคนตำแซ่บเลยติ มีเจ้าเดียวก็ตำบ่แซ่บมันว่า
เจ้าต้องหารถเข็น
โอ้
สิขายอยู่กับที่
อืม บอกให้มันหา บ้านเก่าที่มันมีติด หมู่บ้านมีอั่น
อยู่เมืองท่องเที่ยวอยู่ใดมันก็ขายดีเบิดล่ะแม่ใหญ่พินมีแต่คนอีสานเรา
ชุมชน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามารับชมค่ะเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ